โป๊ะโป๊ะไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยเห็นไหม เอยโยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ map Dragon Blade Open World RPG ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำบั๊กนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดวิธีการทำบั๊กนั่นเองก็ <laughs> บอกเลยว่าผมใช้ชื่อบั๊กนี้ว่าเป็นบั๊กอมตะนะครับ หรือว่าบั๊กโล่ทิพย์นั่นเอง เราจะโดน monster โจมตีเนี่ยไม่มีวันเจ็บ ไม่มีวันตายเลือดไม่ลดเลยนะครับ <laughs> คือโกงมากๆ โกงสุดๆเลยนะครับ สามารถ solo level ได้แบบ easy มากๆนะ โอเคเดี๋ยวผม จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการใช้ทำบั๊กก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีโล่นะครับ โล่ monster หรือว่าน่าจะโล่อะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำโล่ monster นะครับ เพราะว่าหาง่ายสุดละนี่ครับ เป็น skeleton shield ได้จาก skeleton knight นะครับ ไปตี skeleton knight ก็จะ drop มาเป็นโล่ประมาณนี้นะครับ drop บนพื้นเลย ก็โอเค ผมไปหากล่องก่อนนะครับ ก็วิธีการทำเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราต้องทำให้โล่เราเนี่ยแตกก่อนนะครับ โอเค ไปหา กล่อง โอเค ผมเจอแล้ว เอากล่องแบบขนาดกลางเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยกล่องเล็กก่อนแล้วกัน กล่องกลางเลยแล้วกัน <laughs> เร็วดีนะครับ มาเปิดกล่องกลางไหมครับ แล้วก็ใส่โล่ให้เรียบร้อยนะครับ ปล่อยให้ monster ตีเรา บล็อกไปเรื่อยๆครับ บล็อกไปเรื่อยๆเฮ้ย ตัวนี้มันช้า โอเค อันนี้เลือดผมลดนะ เดี๋ยวผมกินก่อน จะได้เห็นว่าเลือดมันจะไม่ลดแล้วนะครับ แต่ว่าต้องให้ monster ตีไปก่อนนะ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โอเค มา โป๊ะโป๊ะบล็อกเรื่อยๆนะครับ บล็อกจนกว่าโล่เราจะแตก บล็อกไปเลย กดคลิกขวาค้างนะ ห้ามปล่อยนะครับ ค้างไปเลยครับ บล็อกไปเรื่อยๆ บล็อกไปเรื่อยๆ
A few moments later.
ใกล้แตกยังวะเนี่ย โอเค อันนี้โล่แตกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเนี่ย ใช้แค่มือแล้วนะครับ คือโล่นี่แตกไปแล้ว หมายความว่าตอนนี้บั๊ก ใช้สำเร็จแล้วนะครับ โล่แตกไปแล้วเห็นไหม แบบ easy ครับ แล้วตอนนี้เราไม่ต้องป้องกันแล้วครับ มันจะป้องกันอัตโนมัติเห็นไหมครับ มาดูโล่เรากัน โล่เราแตกไปแล้วนะครับ ข้อควรระวังเนี่ย อย่าหยิบโล่ใส่กระเป๋า <laughs> แค่นั้นเองนะครับ โอเค เห็นไหม เราก็จะไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใช้ธนูก็ได้อะใช้ธนูก็บล็อกได้นะครับ ปกติธนูใช้โล่ไม่ได้นะ อันนี้ดูดิ เลือดไม่ลดเลยนะครับ easy ไหมล่ะครับ ทุกคนเห็นไหม เลือดไม่ลดเลยก็ตีมอนไปเลยครับ เอาใช้ได้จนกว่าจะออกจาก map เลยนะครับ นี่ บล็อกได้ทุกตัว บล็อกได้ทุกตัวจริงๆครับ ทุกทิศทุกทางด้วย ด้านหลังอะลองดูเห็นไหม ไม่เจ็บเลยนะครับ solo level ฟาร์มไปครับ ซึ่งที่ผมมาแนะนำบั๊กเนี่ยเพราะว่าอยากให้ผู้พัฒนารีบแก้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นโอ้โหบอกเลยว่า แย่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราสามารถสู้กับ monster อะไรก็ได้โดยที่เราเนี่ยไม่เจ็บเลย ไม่เสียเลือดไม่ต้องกินอาหารเลยนะครับ แต่ข้อควรระวังในการใช้บั๊กนี้เนี่ยบั๊กมันจะบั๊กในบั๊กอีกทีได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้องโดนโจมตีจากมอนเยอะๆนะ มันถึงจะเห็นนะครับโอเคอันนี้กล่องแดงนะกล่องใหญ่เลย ต้อง monster มาเยอะๆนะครับ โอเคโล่ก็ไม่ต้องใช้เลย โล่แบบ unlimited นี่ครับไม่โดน โจมตี แล้วก็ฟาร์มยาวๆ กล่องแดงก็โซโล่ได้นะครับ แค่จะใช้เวลาหน่อยโอเค นี่กี่ตัว2ตัวมาตีมาเลย โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะไม่เจ็บไม่เจ็บเลย โป๊ะโป๊ะไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยเห็นไหม โอเคเราก็ตีไป ต้องให้มอนเยอะกว่านี้อีก มันจะนี่ไงครับอันนี้ก็คือค้างไปแล้วนะครับมันจะค้างในท่านี้นะ เป็นท่าบล็อกโล่นะครับมันจะค้างเลยนะครับตีไม่ได้ด้วยคลิกซ้ายไม่ได้นะครับคลิกขวาก็ไม่ได้วิธีการแก้ก็คือเปิด Inventory ขึ้นมาครับกดตัว V นี่โอเคเสร็จแล้วแค่นี้นะ ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบั๊กนี้ก็ใช้ได้ตลอดนะครับ เอาไปใช้กันได้นะ ต้องให้ผู้พัฒนารีบแก้นะครับไม่งั้นเนี่ยแย่แน่นอนนะครับ เกมจะ broken ไปเลยนะมันจะง่ายไปหมดเห็นไหม โดนตัวพนมมือตีก็ไม่เจ็บ stamina หมดก็ไม่เจ็บ เราก็ตีตัวพนมมือก่อน เนี่ยสบายสบาย ใครตีเราก็ช่างนะครับไม่ต้องสนใจ โอเคเหนื่อยก็บล็อกได้นะครับเห็นไหม เหนื่อยก็บล็อกได้ยังไงก็บล็อกได้อยู่ดี โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับกับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกันกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะฝากกันกดไลค์คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ถึงผู้พัฒนาแบบนี้ด้วยนะครับเขาจะได้รีบแก้ไข ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ